เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน สุขทุกข์เคยร่วมผูกพันซอยน้ำกันเหมือนอายและน้อง บัดนี้น้องสาวเป็นดาวที่เวียงวังทอง ไม่มีมาลัยของเจ้า เก๋ทิ้งเรานั่งเศร้า เดียวได้ คืนพี่ไม่มา เขาว่าเก๋ควงคนใหม่ เป็นแขกโต๊ะใหญ่
ดู
ก็
ดูเพลินมากค่ะ
ก็
ไม่อยากจะคัดค้านอะไรเลยค่ะ
ก็ ทำไมไม่ stop ทำไมไม่เบรกไม่อะไรมากเลย
ไม่เบรก คือถ้าจบเพลงได้นี่จะเป็นอันดีมากเลย
จะเป็นอันดีมากเลย
ใช่ค่ะ
ชอบเพลงนี้มากเลยโก
เพลงก็เพราะนะคะ แล้วก็
ใช่
acting อะไรเงี้ยมาเต็ม
เต็มเลยใช่ไหมถ้าโกให้คะแนนโกให้
ใช่ เต็มสิบไปเลยผ่านค่ะ
ผ่านครับเอ้ย <laughs> อ่ะทีนี้ถึงคราวโกบ้าง
ไม่ไม่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่ต้องมันมันยาวไป
ยาวไปเหรอเอารอบหน้าบ่
อืม รอบหน้า
รอบหน้าร้องจริงๆนะ
ร้องจริง
รับรองนักร้องตกงานกันละนาว
โอ้ครูสลาตกงานไปแล้วเออ ต้องมีคาราโอเกะก่อน
สวัสดีเพื่อนๆนะครับนั่นหน่วยเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็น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 
ปลูกได้ขยายเป็น วันนี้ได้อะไรมาทานเป็นอาหารเช้าคะ
วันนี้ก็ไปหาเหยื่อมาได้แค่นี้แหละโกะ
นี่ก็อิ่มแล้วนะ
นี่ อิ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ต่างสายพันธุ์เลยวันนี้ วันนี้มีแปลกปลอมมาถามสาย
ว้าว น้องใหม่
อ่าน้องใหม่น้องใหม่
ค่ะ
อันนี้อันนี้นี่ อันนี้ที่รักของเราอยู่แล้ว
น้องบารอนนี่
อันนี้บารอนเน่
ค่ะ
อ่า อันนี้โบซ่า
น้องบูซ่า
อ่า อันนี้นี่ อันนี้เหมาะกับโกะมากเลยเพราะเขาชื่อว่า
ใช่ไหม
เนริโกะซังจัง
เนรุโกะจัง
อ่านี่เนริโกะนะฮะอ่า
อังอังอัง โตกิมุลาจิกิกิโดราเอ
ลูโกะ
เนรุโกะ
อ่ะส่วนอันนี้ นี่ อันนี้จริงๆใหญ่มากนะแต่ว่าแต่ว่าผลนี้เขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ใหญ่มาก
เพราะว่าเขาเกิดมา
ลูกปลายลูกปลาย
ลูกปลายแล้ว ลูกปลายแล้ว อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นเด็กหลอดนะโกะ
ชื่อ
ชื่อ ตัวนี้คือ น้องลูกจันทร์หรือว่า
แอลเอส
แอลเอสยู Go อ่านี่
ยู Go น้องสีเหลือง
แอล เอส ยู Go
อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้เอ่อชื่ออย่างไรครับหมอนี่ อ๋อ ตัวนี้คาเดโรนา
คาเดโรนา
อ่า
นะคะ
ทันไหมเราจะชิมทันไหม
ทัน
ทันเนาะ
ค่ะ
อ่าเราจะชิมแล้วเดี๋ยวชิม
ตอนนี้สองนาทีสี่สิบสี่วิ
วันก่อนเนี่ย อันบาโลนี่เราชิมไปแล้ว
ชิมไปแล้วไม่ต้องก่อน
โบซ่าเราชิมไปแล้ว
ชิมไปแล้วไม่ต้องก่อน
แอล เอส ยู Go เราชิมไปแล้ว
ชิมไปแล้วไม่ต้องก่อน
วันนี้เราจะมาชิมสองตัวนี้
ค่ะ
อ่าปาดแล้วนะ
ดูไส้กัน
ปาดดูไส้กัน
ว้าวไส้สวย
โอ้โห ป๊าดไส้สวยมากเลยโกะ
สวยมากว้าว
อ่าทีนี้ถึงคราวที่เราจะต้องชิมแล้ว ขอหน้าชิมนะ
ค่ะ
บางคนก็ชอบกินแบบปอกเปลือกแต่ว่าผมจะกินทั้งเปลือกเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในเปลือกมันแบบผลไม้สีม่วงเนี่ยมันจะมีอ่าสารอะไรนะเขาเรียก
เซนโทน
แซนโทนเนี่ยใช่ใช่ใช่แซนโทนอ่ะนะ
ป้องกันโรคมะเร็ง เป็นไงอร่อยโอ้
ตัวนี้เหมือนมันมีเบอร์รี่นิดๆโกะ
ค่ะ
อ้วมีเบอร์รี่จริงๆอ้าวกดลองชิมดู
มีเบอร์รี่นะคะ ไม่เอาเราจะชิมชิ้นนั้น
ใช่ไหมจิ้มจิ้มตูดไปแล้วอ้าว
ตูดตูดมัน
ตูดมันแช่ไปแล้ว ลองชิมดู
อืมเบอร์รี่
ใช่ไหม
เบอร์รี่ชัดเจนมากเลย
มันมีเบอร์รี่ชัดเจนมากอ่าตัวนี้ผ่านไปโอเคเลยผ่าน
เก็บไว้ดูไส้
ตัวนี้คืออ่าคาเดโรนานะครับ
คาโรไลนา
ทีนี้เรามาที่น้องโกะ เนโรโกะ หั่น ป๊าดไส้
โอ้ไส้สวยพอกันเลยนะคะ
โอ้โหไส้ตัวนี้ อันนี้คืออ่าเนโรโกะนะครับนี่เนโรโกะจะประมาณนี้ อันนี้เราจะชิม
อืม
อืม เนโรโกะก็มีเบอร์รี่โกะ
เบอร์รี่เหมือนกัน
อืม เอาชิมดู
ไส้สีแดงสวยมาก
อืม
สวยมากนะคะ อืม ชอบตัวเนี้ย
อ่าชอบตัวนี้ มีเบอร์รี่ไหม
<laughs> มีนิดนิด
มีน้อยกว่าตัวตัวคาเดโรนา
คาโรนา
คาเดโรนาเนี่ยเบอร์รี่จะชัดเจนกว่า
ใช่
แต่ว่าเนโรโกะก็มี
ค่ะแต่เราชอบแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวผม ชอบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเอา แอล เอส ยู Go มาแถมให้ทีนี้
มาตัดมาตัดอืม
นี่แอล
หวานตัด
เอสยู Go นะ อ่ะ อืม
อือฮึ
หวานแต่ว่า แอล เอส ยู Go จะถ้าคนที่ชอบไม่แบบไม่หวานจัดโกะ จะกินตัวนี้พอดีเลยผมว่าถ้าได้ราดด้วยอ่า
ดีเลย น้ำผึ้งฮันนี่
น้ำผึ้งก็ได้หรือว่าจะเป็นไอ้อะไรที่เขาทำน้ำสลัดอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะอร่อยพวกเนี้ย
ค่ะ โอ้เอาไปใส่ในสลัด
อืม
ค่ะอร่อยเลยเป็นสลัดผลไม้
อืม
ดีต่อสุขภาพ
ครับเวลาเวลาจะหมดเรื่องโกะ
ไม่ไม่หวานเกินไปเวลาห้านาทีห้าสิบแปดวิจะหมดแล้วค่ะหนัก
เอา
นะ
เอาบาลอนเน่ อืม อร่อยกว่าทุกตัวเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อย่าลืมไปหามากินกันซะ
ค่ะ
เพื่อดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
ผลไม้ดีต่อสุขภาพก็คือมะเดื่อฝรั่ง วันนี้นั้นขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทอง
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดี แล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย ปัดนี้ดิ เอาตัวนี้น้ำ